ช่วยพาแคทไปทำผมใหม่ด้วยนะคะ
ไม่ไม่ไม่ใช้ทรงนี้เหรอครับ
มันไม่ใช่ทรงผมที่แคทชอบอะค่ะ
อ้าวถ้าใครใช้ครับเนี่ยทรงเนี่ยก็ไม่ใช่บอสผมอะก็คุณเป็นบอสผมอะคุณก็ใช้ทรงนี้ดิ
คุณมีปัญหากับผมแคทหรือเปล่าคะ
เปล่าครับบอส
ว้า บอส
ลืมทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
อะ
นุ่นอะลืมทุกอย่างเลย
ชี้ชี้อยู่ดีๆบอสก็ละเมออะไรก็ไม่รู้นะตอนเนี้ย
ละเมอว่า
ก็เมื่อกี้คือบอสแบบว่าสลบไปสี่สิบห้าทีใช่ปะแล้วก็น่าจะความจำความจำเสื่อมนิดหน่อยแล้วเขาก็บอกว่าตัวเองชื่อแคทอะ
อย่าง
อย่างนี้ก็งงเหมือนกันเนี่ยนั่นเนี่ยเขาก็ยังเชื่อว่าตัวเองชื่อแคทอยู่เรื่อยๆเลยเนี่ยตอนเนี้ย
จำใครไม่ได้เลยหนู
ฮัลโหลบอสบอสจำชีได้ไหม
แกคือหลานสาวใช่เหรอ
ฮะ
ใช่สิ
พูดแปลกๆคนหนึ่งละงงไปหมดแล้วเนี่ยเมื่อกี้ยังบอกอะไรบอกขนมผิงเป็นหลานอะไรก็ไม่รู้งงไปหมดแล้วเนี่ยแบบงงจริง
ขนมผิงจะเป็นหลานได้ยังไง
ใช่ก็เป็นน้องไม่ใช่หรอ
ขนมผิงเป็นน้องบอสสิ
ขนมผิงเป็นหลานค่ะ
แล้วมาบอกว่าเราเป็นหลานอีกทำสลับไปหมดแล้วตอนนั้นเนี่ย
ที่รัก
ถ้าจะเรียกแคทแบบว่าที่รักแคทว่ามันน่าจะไม่เหมาะสมนะคะ
แต่คือมิดไนท์ไม่ได้ชื่อแคทตั้งสติหน่อย
แคทปกติดีค่ะ
ไม่ปกติ
ว่าแปลกๆแล้ว
ไม่ใช่แบบนี้
ป้าเอาอะไรลงหัวตีหัวอีกสักรอบถึงไหม
น่าจะได้รับการกระทบกระเทือนนะครับต้องได้รับการกระทบกระเทือนอีกสักรอบหนึ่ง
ไม่เอาเขาเป็นบอสนะก็เคย
ถ้าฟาดไปถ้าตายขึ้นมาน่าจะ
ใช่หนูอย่าเลยเราให้เขาเจ็บอ่ะ
ไม่อยากทำให้เขาเจ็บต้องทำให้เขารื้อฟื้นด้วยตัวเองอ่ะอาจจะเป็นภาวะความจำเสื่อมแค่แบบว่าช่วงเวลาสั้นๆก็ได้ประมาณสามสิบนาทีน่าจะหายหรือในอนาคตถ้าแบบว่าเขายังเป็นอยู่อย่างเงี้ยน่าจะเป็นระยะยาวแล้วอ่ะ
สรุปว่าแคทคือแคทนะคะ
โอ้ยคุมขมับ
ปวดหัว
โมชิลองพูดแบบคำติดปากที่แบบพูดพูดกับเราบ่อยๆสิเดี๋ยวเขาจะจำได้
บอสบอสคิดถึงชี้ไหม
แบบให้เขาแบบปึ๊กเข้าไปในจุด main point ของสมองขึ้นมาปึ๊บอุ้ย
ให้หมอตรวจอาการไหมครับ
จัดไปครับจัดไป
ลองตรวจดูก็ได้ค่ะแคทไม่ได้เป็นอะไร
พี่ครับหมอลองเลยครับ
ได้ครับ
ไม่เป็น
ขอดูอาการนะครับเลขอะไรครับเลขอะไรนี่เลขอะไร
เสาไฟฟ้าข้างหลังเหรอคะ
ไม่ใช่
คุณหมอครับใจเย็นครับ
ขอโทษอันอันนี่นี่เลขอะไรครับไม่ไม่นี่ดูนิ้วผมดูนิ้วผมเห็นนิ้วไหมนี่เลขอะไรผมว่าสายตาน่าจะผิดปกติแล้วแหละ
กำลังเพ่งอยู่หรือเปล่าคะหมอ
เขากำลังเพ่งอยู่กำลังเพ่งอยู่
ไม่เห็นเลขเลยค่ะมีแต่นิ้ว
เป็นการตรวจเช็คม่านตาโอเค
ขออนุญาตเช็คม่านตานะครับ
กระทบกระเทือน
ผมว่าน่าจะต้องพักฟื้นอีกสักหน่อยครับน่าจะถึงจะจำความได้
เนี่ยวินิจฉัยว่าระยะระยะสั้นใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับแต่ต้องให้คนรอบข้างช่วยดูแลด้วยนะครับ
แน่นอนครับ
รบกวนจะช่วยเรียกคืนความจำเข้ามาเขาอาจจะต้องรักษาระยะก็นานอยู่ครับ
แต่เสียดายครับคุณหมอไปไปรื้อฟื้นในคนในเมืองไม่ได้ในเมืองมีความจำแบบ
ตรงนั้นไม่ใช่ตาค่ะคุณหมอน่าจะผิดที่
ขอโทษครับผมจิ้มผิดเอาเป็นว่ารบกวนญาติผู้ป่วยช่วยดูแลผู้ป่วยด้วยนะครับเพราะว่าเขาน่าจะกระทบกระเทือนอย่างหนักด้วย
แคทไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ทำไมทุกคนต้องมองว่าแคทไม่ปกติ ถ้าเกิดว่าคุณหมอไม่เชื่อก็ตรวจได้นะคะ
ขอดูบัตรประชาชนได้ไหมครับแสดงบัตรให้ดูได้ไหม
ไม่ได้เอามาค่ะ
โอเคครับแต่ว่าอาการก็คือก็อย่างที่หมอบอกไปคุณน่าจะความจำเสื่อมชั่วคราวครับมันต้องได้รับการรื้อฟื้นน่ะ
เราต้องทำยังไงคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่เชื่อที่แคทพูด พาแคทไปตรวจก็ได้ค่ะ หรือว่าคุณหมอจะทำการนัดวันไหนก็ได้ค่ะ แคทยินดี
วันนี้หมอหมอเถื่อนอยู่ครับ
อ๋อเถื่อนเลยเหรอ
คุณมือขวาคุณเอาหมอเถื่อนมาดูแลแคทเหรอคะ
ไม่
แต่ว่า
ผมไม่รู้จักคนนี้ครับอย่าพูดอย่างนั้นสิ
แต่ว่าผมผมก็พอจะวินิจฉัยได้ว่าคืออย่างน้อยผมก็มีฝีมือประสบการณ์นะนะก็คือความจำตอนเนี้ยคือคุณยังยังไม่ได้ความจำทรงแบบความทรงจำเก่าคุณคืนมาก็คือต้องดูกันไปก่อนนะครับว่าตอนไหนมันจะคืนมา
คือถ้าพาไปรื้อฟื้นไวเนี่ยก็คือจะเขาจะกลับมาใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับกลับมาแน่นอนครับยังกลับมาเหมือนเดิม
แต่แบบโหถ้าไปรื้อฟื้นในเมืองมันก็จะโดนล่าครับไม่ได้อะอย่างในผับอย่างเงี้ยครับความทรงจำมันเยอะสุดอะครับ
ก็ต้องพาไปที่ที่เขาเคยไปแล้วก็พาไปหาคนที่เขาสนิทมากที่สุดแล้วก็รักมากที่สุดครับเขาอาจจะจำได้ก็ได้อันนี้คือคำแนะนำจากหมอนะครับ
บ่อย ก็ยืนอยู่ตรงนี้อะครับก็ยืนหันหลังอยู่ตรงนี้อะ
คือตอนเนี้ย
ที่เขารัก
พูดไปตอนเนี้ยมันอาจจะมัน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 เร็วไปหน่อยแต่ว่าต้องใช้เวลาครับคือใช้เวลาอย่างเดียวครับการที่เขาจะกลับมากลับมาปกติอะ
เขาต้องเห็นอะไรที่แบบน่ากลัวมากจนสติหลุดแล้วกลับมาอีกรอบหนึ่ง
คนที่รักที่สุดเหรอคะ
ใช่ครับ
งั้นก็คงต้องเป็นที่หลุมศพแล้วล่ะค่ะ
อุ้ยใครเสียไปอะครับคุณแคท
น้องสาวค่ะ
เฮ้ยก็พูดอยู่ว่าบอสไม่มีน้องสาวแน่
อ่าอ่าแล้วน้องสาวชื่ออะไรครับ
แคทปกติดีค่ะ
เอา
โอเคครับตอนนี้คนไข้อาจจะรู้สึกปกติไม่มีอะไรแต่คุณหมอก็พูดได้แค่นี้ครับว่ามันต้องใช้เวลามากกว่านี้หน่อยในการให้ความทรงจำมันกลับมาครับเพราะว่าตอนนี้ผู้ป่วยน่าจะมีการ
ครับ
คุณหมอนัดมาเลยค่ะ คุณหมอนัดมาเลยดีกว่า
เอาจะให้หมอนัดเหรอครับ
ค่ะ
หมอไม่รู้เลยว่าเราเราอยู่กับคนรอบข้างตอนเนี้ยเขาจะช่วยรื้อฟื้นความทรงจำเราได้มากแค่ไหนอะเอางี้เลยนะครับถ้าเขายังจำไม่ได้ประมาณอีกสามสี่วันก็มาหาหมอก็ได้ให้หมออยู่ที่โรงพยาบาลนะ
จัดไปครับ
โอเคครับ
พี่แล้วคุณมิตรมีน้องสาวชื่ออะไรนะครับที่เสียไป
เห็นไหมก็บอกแล้วว่าไม่มีเนี่ยเห็นไหมยังจำไม่ได้เลย
จำจำชื่อไม่ได้หรือแบบไม่อยากเอ่ย
ไม่มีหรอก
เขาอาจจะไม่อยากเอ่ยก็ได้
เขาไม่มีน้องสาวฟัง
พี่ผมไปดูเอาจริงผมไป search ไอ้นี่มาพี่ฟังนะ
อันนี้ใครอ่ะ
search ไอ้นี่มาครับ
เอาใคร
เป็นมือขวาครับมือขวาของพี่ไฮครับ
ไม่มีหรอกเชื่อดิ
บอสไม่มีน้องสาวเหรอคะบอสมีก็แค่
ใช่
กับผิงที่ไปเจอกันอีกประเทศหนึ่ง
ว่าไม่เคยเล่าเรื่องน้องสาวให้ฟังเลย นอกจากหนมพิงกับมอลลี่อ่ะแค่นั้นเองถ้ามีน้องนะก็มีแค่นี้แหละ
ใช่
ไม่คือพี่พี่ฟังนะตอนเนี้ยคือเราหาความทรงจำรอบนอกอะเอามาใส่หัวเขาเพิ่มไม่ได้เลยแสดงว่าถ้าจากพอยที่เขาพูดออกมามันเหมือนกับว่าเราต้องเอ่อขุดจากความทรงจำที่เขาพูดออกมาจากตัวแคทเธอรีนอะเพื่อที่จะเอามาแก้เขาอีกทีหนึ่ง เข้าใจปะคือแบบสมมติถ้าเรารู้ชื่อคนนั้นอะ
ตอนเนี้ยคือแคทเธอรีนเนี่ยคิดได้คิดนะคงเป็นชื่อสมมุติจากอะไรสักอย่างแหละเพราะว่าบอสความจำเสื่อมไง
ไปดูหนังมาหรือเปล่าบอส
คือเป็นชื่อสมมุติจากอะไรสักอย่างอะชัวร์
จริงเราต้องขุดจากความทรงจำของเขาเองไม่ใช่แบบใส่ความทรงจำเพิ่มให้เขาอะอันนั้นอะอันนี้
ใช่ใช่เอาเอาเอาเป็นว่าเราพยายามรื้อฟื้นให้มากที่สุดครับไม่ใช่ยัดความทรงจำใหม่เข้าไปเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะเขาอาจจะจำตัวเองไม่ได้เลย
แต่ที่พูดมาทั้งหมดก็ไม่ใช่ความทรงจำใหม่เลยนะ
ใช่ที่พูดมาทั้งหมดคือความทรงจำเก่า
แคทชื่อแคททีน่าค่ะ
ครับ
แคททรีน่า
มิดไนท์ฮาเร็มครับพี่สาวใหญ่
แต่ว่าบอสเนี่ยไปดูอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วจำอะไรมาสักอย่างหนึ่งบอสไม่ใช่แคทบอสคือมิดไนท์ในฮาเร็ม
ชิคือหลาน
ไม่ใช่ชีเป็นเลขาบอส
ชีแรปได้ไหมชี
no
แรปแบบลามลามที่บอสร้อง
ถ้าเป็นเลขาก็ต้องร้องได้ไม่ใช่หรอคะ
มา
ถูกไหมคะ
เป็นเป็นเลขาก็ดูเรื่องตังค์ในบัญชีดูเรื่องอื่นไม่ใช่เรื่องแรป
ในนี้แคทสามารถไว้ใจใครได้บ้างคะแม้กระทั่งแฟนของคุณมิดไนท์ตั้งที่แคทก็รักใครไม่เป็นคุณมือขวาก็บอกว่ามิดไนท์เป็นหัวหน้าแก๊งแต่แคทยืนอยู่ตรงนึง
เธอชื่อมิดไนท์ไม่ได้ชื่อแคทใช่หรือเปล่า
เพิ่มค่าไปด้วยพี่อ่อนโยนอ่อนโยน
แล้วทำไมคุณถึงมั่นใจแบบนั้นล่ะ
เธอชื่อมิดไนท์จริงๆไม่มี
เรามีลูกด้วยกันไหม เราแต่งงานกันแล้วเหรอ
ยัง
เราอยู่บ้านเดียวกันไหม
ไม่
แล้วเรามีความสัมพันธ์อะไรนอกเหนือจากคำพูดที่พูดกันออกมาว่าแฟนอะ
ที่ผ่านมาสามสี่เดือนอยู่ข้างเธอมาตลอดนี้เราไม่เคยหายไปไหนเลยเขาพาเธอไปนู่นไปนี่คือความทรงจำดีสำหรับเขาอะเขาก็ไว้ใจเธอมากอยู่กับเธอเรามีความสุขอะไม่รู้ว่าเธอแบบทำได้หรือเปล่า
ทุกคนในนี้ก็รู้ด้วยเหรอคะ
ไส้ครับไส้ไส้
แล้วคุณเลขาล่ะคะ
อ่ะน้องงงไปหมดแล้วว่าบอสเป็นอะไรเนี่ย
ว่าแต่คนที่ยืนตรงนั้นชื่ออะไรคะ
ไซกิครับไซกิครับ
คนในแก๊งฮาเร็มครับ
ลูกน้องของบอสมิดไนท์ครับบอสที่ชื่อว่ามิดไนท์ฮาเร็มครับ
บอสจำชี้ได้ไหม
หลานสบายดีใช่ไหม
ฮะไม่ใช่หนูเป็นเลขาบอส
ได้ไปเยี่ยมแม่บ้างหรือเปล่า
มันมีขนมหวานนะนะ
ค่ะ
ก็รู้จักมันมีได้ไง
ก็เธอเป็นหลานฉันไง
บอสหมายความว่าไงเป็นหลานบอส
ทำไมเขารู้จักแม่เราด้วยอะชี
จริงๆแม่หนูมีพี่สาวคนนึงชื่อเดียวกับที่บอสพูดออกมาหนูอาจจะเคยไปเล่าให้บอสฟังหรือยังไงนี่แหละ
ไปถึงชื่อแคทอะนะ
เป็นไงปฏิปต่อเรื่องราวแล้ว
เคยไปเล่าให้ฟังกันตอนไหนหรือเปล่า
จำไม่ได้อ่ะอาจจะเป็นตอนที่ที่ ยู เอส Town หรือเปล่าจำไม่ได้อ่ะป้า
ขอโทษค่ะเหยียบเท้าแล้วไม่พูดเลย
สรุปว่าคนที่ชื่อแคทเนี่ยมีชีวิตมีตัวมีตัวตนจริงๆหรอ
ป้าอาแคทอ่ะเขาหายตัวไปตั้งนานแล้วตั้งแต่ชี้ยังไม่ได้หามีขนมหวานเลยยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเขาเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง นี่ไม่เคยเล่าให้ฟังเล่าแค่ฟังว่ามีพี่สาวคนหนึ่ง
สรุปก็คือมีจริงๆเหรอตอนแรกคือป๊าคิดว่าแบบเออเขาไปจำมาจากไหนหรือเปล่าเพราะป๊าไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนแบบไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลยเขาก็ไม่เคยเล่าให้ฟังว่ามีคนชื่อนี้ที่เขารู้จักเรื่องที่เขารู้จักกับมีป๊าก็ไม่รู้
คนนี้คือแฟนของขนมหวานเหรอ
ไม่ไม่ใช่
ก็เขาบอกว่าเขาเป็นพ่อเรา
ป้าวายุเขาเป็นคนที่เลี้ยงดูหนูในแก๊งครับ
งั้นถ้าทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวพรุ่งนี้แคทจะไปตรวจร่างกายถ้าคุณหมอสะดวก
ได้ครับได้เราว่ากี่โมงครับ
คุณหมอนัดเวลามาดีกว่าค่ะ
ทุ่มหนึ่งของพรุ่งนี้ไหมเพราะวันนี้โรงพยาบาลปิดทำการไปแล้วอ่ะ
สี่ทุ่มค่ะ
สี่ทุ่มได้ครับได้ตอนนั้นหมอน่าจะอยู่ครับเดี๋ยวรบกวนญาติที่สนิทขอเบอร์ได้ครับ
ไม่มีไม่มี
เอาเบอร์เบอร์ชี้ไม่หรือเบอร์ฟ้า
เอาเบอร์ชี้ก็ได้
เอาเบอร์ชีก็ได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาตรวจดูอีกทีนะครับเดี๋ยวหมอดูให้นะเพราะเราได้รักษาตัวบ้างแล้วยังได้ไปนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลบ้างหรือยังครับ
แคทเพิ่งมาจากกรงหมาค่ะ
มันตอนนี้มันไปไหนไม่ได้ครับเพราะว่าผมก็โดนตักตีกันอยู่
ตรงอะไรนะ
กรงหมา
ตู้อะตู้อะลูกตู้ลูกตู้
ตู้อ๋อ
ตู้
ตู้
ตู้ปลา
ก็คือยังไม่ได้ไปรักษาตัวเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเข้าใจเหตุผลละเราไม่ได้พักเลยสินะงั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวหมอตรวจอาการให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่ยูพี่แล้วพรุ่งนี้ถ้าบอสเราไม่กลับมาเราจะทำไงอะเรามีเรื่องกับแก๊งหนึ่งอยู่อะ
ไม่รู้อ่ะ
บอสคนเดิมของเราไม่กลับมา
คิดแล้วกันเนี่ยไม่ว่ากัน
โอเคพี่
รวมแคทแบบนี้แคทไม่ค่อยชินเลยค่ะ feel เดิมมันกลับมามากเลย
ฮะ
ขอโทษค่ะ
ไอ้กี่กูว่าแบบคงต้องปล่อยเขาเรียกตัวเองว่าแคทไปก่อนแล้วกันกูก็ไม่รู้จะทำไง
ก็คงจะปล่อยไปสักพักหนึ่งละป้ายิ่งไปกดดันน่าจะยิ่งปวดหัวเปล่าๆอ่ะ
มันไม่ได้ดิถ้าเราแบบเขาต้องมาตามหาเราแน่นอนนะงั้นเราก็ต้องหนีอะพี่
ไม่ไหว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 ตะกี้อย่าพูดงั้น
ใช่
อ๋อช่วยพาแคทไปทำผมใหม่ด้วยนะคะ
ไม่ไม่ไม่ใช้ทรงนี้หรอครับ
มันไม่ใช่ทรงผมที่แคทชอบอะค่ะ
เอาถ้าใครใช้ครับเนี่ยทรงเนี่ยก็ไม่ใช่บอสผมอะก็คุณเป็นบอสผมอะคุณก็ใช้ทรงนี้ดิ
คุณมีปัญหากับผมแคทหรือเปล่าคะ
เปล่าครับบอส
เอาเป็นว่าแคทจะขอตัวไปทำผมใหม่ก่อนนะคะ
พี่อยู่พาบอสไปไหม
แต่ชี้พาไปเอง
อ๋อโอเคครับ
ไปไหมครับ
ชี้ชี้พาไปดีกว่าเพราะว่าได้ฝากฝากดูแลนะนะเพราะว่าเขาต้องไปแล้วว่าแบบไม่ไหวแล้วจริง
ได้
สวัสดีคุณมือขวา
ดูแลตัวเองนะครับบอสอย่าเรียกผมว่าคุณมือขวานะผมชื่อวายู
ป้าจะเรียกบอสป้าป้าจะเรียกเอ้ยบอสจะเรียกป้าว่าวายู
ใช่
โอเคค่ะคุณวายู
โอเคคุณวายูเฉยๆไม่มีคุณ
ทุกคนจะรอแคทอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะงั้น
รอดูนะ
รอครับเดี๋ยวรออยู่เนี่ยครับบอส
ขอบคุณค่ะปกติไม่ค่อยมีคนรอค่ะมีแต่คนตี
ฮะหนูต้องเรียกว่าอะไรไปรู้จักแม่หนูด้วย
เรียกอาแคท
อา
ค่ะอาแคท
หนูว่าหนูเรียกบอสบอสดีกว่าไม่ชินเลย
อาแคทค่ะ
จะเป็นอาได้ไง มีบอกว่าอาหายไปแล้วไม่ได้อยู่ที่นี่ซะหน่อย
หนูไปคุยกับหลุมศพมาเหรอ
หนูคุยตอนที่แม่หนูยังอยู่ไง
บาง เดี๋ยวไม่พูดแล้วพี่พูด
อืมอืม ขอบคุณขอบคุณ
<clears throat> ครับผมสวัสดีครับ
ทุกคนไม่ไปทำอะไรกันเหรอคะ
ไม่ครับผมแบบรอรอปกป้องบอสอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้แบบมีมีเรื่องกันอยู่ครับถ้าบอสโดนทำร้ายไปแบบมันจะไม่ส่งผลดีครับผมได้กลิ่นแมงๆว่าเหมือนจะมีผู้ผลิตออกมานะครับ
งั้นแคทไปก็ได้ค่ะทุกคนจะได้ไป
อะไรนะครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ครับ
อยู่ๆก็ปวดหัวค่ะเดี๋ยวแคทว่าจะไปไปดีกว่าอาว่าต้องกลับบ้านก่อนอะ
อาจะกลับบ้านคนเดียวนะ
ค่ะทำไมทุกคนต้องมองแคทแบบนั้นด้วยอะคะ
บอสผมผมว่าผมพาบอสหนีก่อนแล้วแหละ
หนูว่ารีบออกจากตรงนี้ก่อนไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้ผมว่าควรไปเปลี่ยนที่ใหม่จุดเนี้ยคนเขาผ่านง่ายหมอรู้สึกนะควรควรย้ายที่
ตามไปที่อื่นกับ
งั้น ไปส่งอาแล้วก็ได้ค่ะ
ให้หนูไปส่ง
อุ๊ยเสียงเดี๋ยวเธอมานี่เลย
ฝากด้วยชี้หนู
จิกิ โอเคป้า
ครับครับ
คนนั้นเขาเป็นแฟนขนมเหรอ
ไม่ใช่ครับเขาเป็นแฟนบอสไง
วันนี้อาจจะต้องนอนพักสักนิดนึงก่อนก็ได้ค่ะเราพรุ่งนี้เราก็ค่อยคุยกันเรื่องนี้ใหม่
โอเคครับ
เราอย่าเพิ่งตัดพ้อนะคะไม่ได้ดู story นู้นอันนู้นไม่พอใจอันนี้ไม่ชอบอันนี้ไม่หนูอยากให้เราแบบเข้าใจในสิ่งที่หนูเล่นนิดนึง
ต้องเก็บรถ
บางคนแบบมาเพราะ story รักหนูเข้าใจนะแต่ว่า หนูอยากให้เข้าใจนิดนึงค่ะเพราะว่าหนูก็ไปไป fix อะไรไม่ได้เพราะว่าแบบถ้าเขาไม่เข้ามาเล่นถ้าเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่หนูเดินเรื่องก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าไม่ได้เล่นด้วยกันแค่นั้น
บอสไปพักเลยไหม
ค่ะ
แล้วถ้าจำอะไรได้หรือว่าหายปวดหัวแล้วพร้อมที่จะคุยบอสเรียกชีนะ
ค่ะได้สิ
มีน้ำบอส
สวัสดีค่ะทุกคน
ครับ
ฝันดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ครับไม่เป็นไรครับยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวหมอรอคนไข้นะครับ
ค่ะงั้นพรุ่งนี้ชีพาอาไปหาหมอด้วยนะคะ
ได้ครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับคุณหมอ